ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปปจัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สุทินัง วัตเมตานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานปัจจโยโหตุ